นี่คือไฟท้ายใหม่ของตัววีโก้นะครับวีโก้แชมป์นะครับ นี่คือรุ่นใหม่ที่เป็นเลขสามเหมือนตัวรีโว่ฮะ ตัวนี้ออกใหม่ไหมครับ อันนี้เลขสาม วิธีถอดเปลี่ยนใส่วีโก้ครับ นี่เลย เปิดฝากระโปรงท้ายออกนะครับ แล้วก็ มีน็อตเบอร์สิบสองตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ อันนี้ผมคลายน็อตไว้แล้วนะครับ หมุนออกเลย ขันน็อตออกแค่สองตัวนะครับ อ่าหลังจากนั้นก็ดึงออกได้เลย เนี่ยมันจะมีเขี้ยวล็อกสองตัวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เขี้ยวล็อกแบบนี้นะครับ อยู่อยู่ข้างล่างด้วยตัวหนึ่งนะครับ ดึงออกสองจุด อ่าพอถอดออกมาปุ๊บจะมีปลั๊ก มีปลั๊กอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถอดปลั๊กออก อ่าก็ช่วยสอดปลั๊กหน่อยเร็ว ถอดถอดไม่ออกมือเดียวมือหนึ่งถือกล้องอยู่ นี่ครับ ถอดปลั๊กเสียบปลั๊กเดิมได้เลยนะครับ อ่ากดแล้วก็ดึงครับ ตอนนี้จะมีกล้องถอยหลัง เดี๋ยวเราเราเราต้องตัดต่อใหม่ก่อนนะครับ อ่าครับ แล้วก็เสียบเข้ากับปลั๊กเดิมที่มาจากโคมได้เลยครับ เสียบปลั๊กเดิมไม่ต้องตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับ เสียบเข้าไปเลย ถึงไหม น่าจะไม่ถึงมันมัดไว้อยู่ เอาใหม่ อันนี้นะครับ มันจะมีตัวแปลงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ นี่เสียบปลั๊กเดิม นี่เลยไม่ต้องตัดต่ออะไรนะครับ ส่วนตัวแปลงตัวนี้ก็แปะเข้าไปที่เหล็กได้เลย เพราะว่าตัวนี้มันจะร้อนนะครับ เราไม่แนะนำให้ติดกับตัวโคมนะครับ เป็นตัวระบายความร้อนของ ตัวไฟนะครับ แล้วก็เสียบเข้ารูเดิมนะครับ ตบเข้าไปเลย นี่ครับ ใส่แทนของเดิมปกติครับ แล้วก็ใส่น็อตกลับคืนนะครับ ใส่น็อตกลับคืนสองตัว โอ้ยใจเย็นๆ <laughs> โอเค เออยึดให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ ปกติ โอเค แค่นี้เอง ง่ายๆครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นโคมดำ test test ไฟหรี่ อ่านี่ไฟหรี่แล้วก็ ไฟฉุกเฉินครับ ไฟเบรก อ่าไฟถอย อ่าไฟถอยจะดวงเล็กๆอยู่นี่เลยนะครับ สวยงามโอเคถ้าใดสนใจติดต่อได้ที่ยุ่นบางด้วนได้เลยนะครับ พร้อม ใส่หรือพร้อมส่งนะครับคู่ละ สามพันสามร้อย เท่านั้นเองนะครับ วีโก้ ท้ายรีโว่หาเลขสามโอเค เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ